เรือสวยงาม งามมากๆเลย เรือดินเนอร์ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ เที่ยวเรือไทยระดับโลก ดังระดับโลก ขึ้นมาแล้วนะ เรือไทยไอคอนสยามดังมากๆเลย มาแรงมากๆเลย เขยไทยจะขออนุญาตถ่ายก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยเดินหนีก่อนตรงนี้เนาะ โอ้โห เยอะมากๆ มีชาวญี่ปุ่นด้วยท่านผู้ชม คนญี่ปุ่นนะ ฝรั่ง เรือดินเนอร์ลำนี้เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์ 2 ไปลงท่าที่ 4 ของไอคอนสยาม ไม่ตืด ไม่ตืด เรือดินเนอร์ลำนี้เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์ 6 มาเทียบท่าที่ 2 ของไอคอนสยาม คนเยอะมากๆเลย เต็มเรือเต็มลำ แต่ไม่ตืด ไม่ตืด ท่านผู้ชม บางคนก็ยกมือบายบาย บายบาย เรือสวยงาม งามมากๆเลย เรือดินเนอร์ สวยงามจริงๆ ดูต่างชาติเขาอยู่บนเรือ เขาเจ้ามีความสุขมากๆ เขาเจ้าทำอะไรกันเนาะ โอ้โห มีความสุขมากๆ อยู่บนเรือ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ เที่ยวเรือไทยระดับโลก ดังระดับโลก ขึ้นมาแล้วนะ เรือไทยไอคอนสยามดังมากๆเลย มาแรงมากๆเลย เขยไทยจะขออนุญาตถ่ายก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยเดินหนีก่อนตรงนี้เนาะ โอ้โห เยอะมากๆ มีชาวญี่ปุ่นด้วยท่านผู้ชม คนญี่ปุ่นนะ ฝรั่งต่างชาติด้วย ดูผู้สาวแต่งตัวเซ็กซี่มากๆเลย เซ็กซี่จริงๆ โอ้โห เยอะมากๆ ดูเขาเจ้าเดินมานะ เยอะจริงๆ หลายอีหลีนะ ทีนี้เขาเจ้าน่าจะมารอเพื่อน เจ้าเดินขึ้นมาจากเรือที่โด่งดัง มาแรงมากๆ หลายชาติหลายประเทศกำลังจ้องมองอยากมาเที่ยว เรือดินเนอร์ประเทศไทย โอ้ อันนี้จะเป็นชาวฝรั่งเนาะ ชาวฝรั่ง ก็จะเป็นคนฝรั่งผิวขาวเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ ดูเขาเจ้าเดินมา โอ้ เขยไทยมาแอบดูตรงนี้เนาะ เจ้าก็เดินมาแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่จะเป็นทางโค้งเนาะ ทางเดิน ก็จะมีหลายชาติประเทศ หลายประเทศมากๆ หลายชาติมากๆ มาเที่ยวเนาะ เจ้าก็เดินมา เที่ยวเรือไทยไอคอนสยามก็จะเห็นแบบนี้เนาะ โอ้โห โอ้โห นี่เขาเจ้าเดินไปขึ้นรถเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดินไปขึ้นรถอยู่ตรงนี้เนาะ เขยไทยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้ เขยไทยจะขอจบคลิปแค่นี้ก่อน พบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ